อะไร
คุณเปียครับจอดนี้ไม่ได้นะครับ
ผมไม่เห็นมีป้ายอะไรเลยทำไมผมจะจอดไม่ได้
ที่นี่เป็นที่จอดรถผู้จัดการคนใหม่ครับผม
ผู้จัดการคนมองคนใหม่อะไรผมไม่รู้จักทั้งนั้นเนี่ยถ้ามันมีปัญหามากให้มันขึ้นไปหาผมที่ห้อง มาใหม่แล้วทำกลาง
ผมขอร้องครับช่วยย้ายรถให้ผมหน่อยครับ
มันไม่มีป้ายห้ามจอดเห็นไหม ผู้จัดการอะไรน่ารำคาญ
คุณเปียครับช่วยย้ายรถให้ผมหน่อยครับจอดไม่ได้จริงๆครับ
ไปไป
นี่รปภใครมาจอดรถทับที่ของฉันเนี่ย
รถของคุณเปียครับผม
นี่แกแอบหลับใช่ไหมถึงปล่อยให้คนอื่นมาจอดรถทับที่ของฉัน
ผมห้ามแล้วครับคุณเปียไม่ฟังเองครับผม
เป็นรปภงานแค่นี้ยังทำไม่ได้
ผมทำงานเต็มที่แล้วนะครับ
นี่แกยังกล้าเถียงฉันอีกเหรอ แค่ที่จอดรถแกยังไม่มีปัญญาดูแล แล้วงานที่มันยากกว่าเนี้ยแกจะมีปัญญาทำเหรอ เนี่ยก็เป็นได้แค่รปภเนี่ยแหละ เห็นไหมนี่คือรถอะไร แกไม่รู้จักสิ ก็พ่อแกเป็นได้แค่รปภไปไหนก็ไป โง่ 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 โง่
ขอโทษครับ สวัสดีครับผู้จัดการหลี
นี่แกอย่ามันเนียนนะ ถ้ามาทงถ้ามาทาอะไร ต่อให้เรียกพ่อแกมานะฉันก็ไม่กลัวหรอก ท่านประธานเนี่ยเหรอ
คุณเลขาคะ นี่ใช่ผู้จัดการใหม่ที่มาทำงานวันนี้วันแรกหรือเปล่าคะ
สวัสดีค่ะท่านประธาน
คุณแอนนะคะ
ค่ะ
คุณมีสิทธิ์อะไรมาดูถูกรปภฉันขนาดนี้คะ
ท่านประธานคะ คือมันเป็นเรื่องเข้าใจผิดกันค่ะ
เข้าใจผิดยังไงคะ วันแรกฉันก็เห็นท่าแท้ของคุณเลย คุณไม่สมควรทำกับรปภแบบนี้นะคะ
ฉันขอโทษจริงๆค่ะท่านประธาน มันเป็นเรื่องเข้าใจผิดกันจริงๆค่ะ
คุณแอนคะ ฉันขอบอกคุณว่า วันนี้คือวันแรกที่คุณมาทำงาน แล้วมันก็เป็นวันสุดท้ายของคุณ เพราะฉันไล่คุณออก คุณไม่จำเป็นต้องพูดอะไร เพราะองค์กรของฉันไม่ต้องการคนที่ไม่มีมนุษยธรรมอย่างคุณ คุณกลับไปพิจารณาตัวเองดีๆ แล้วไปหางานทำที่ใหม่นะคะ